ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Kitchen Stadium แห่งเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ เมื่อตอนช่วงต้นรายการเราได้ชมเมนู Signature Dish หรือเมนูประจำตัวของเชฟเชนกันไปแล้ว ช่วงนี้เข้าสู่ช่วง Battle ครับ กับการแข่งขันนัดสำคัญระดับประเทศ แมตช์เขย่าโลกวงการเชฟ ที่วันนี้เชฟกระทะเหล็กจาก 2 ประเทศจะประชันฝีมือทางด้านอาหารกันณ Kitchen Stadium แห่งนี้ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากเชฟเชนเคนอิชิ สุดยอดเชฟกระทะเหล็กอาหารจีนเสฉวน เชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่น ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดเชฟที่ดำรงตำแหน่งเชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่นยาวนานที่สุด และวันนี้เชฟกระทะเหล็กอาหารจีนเสฉวน จะมาประชันฝีมือกับเชฟชุมพลเชฟกระทะเหล็กอาหารไทย เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ ซึ่งบอกได้เลยครับว่าวันนี้เป็นแมตช์นัดสำคัญศึกแห่งศักดิ์ศรีที่จะเกิดขึ้นที่นี่ที่เดียว เชิญพบกับเขาเลยครับเชฟเชนเคนอิชิครับ สวัสดีครับ และขอต้อนรับสุดยอดเชฟกระทะเหล็กอาหารจีนเสฉวนเชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่นเชฟเชนเคนอิชิครับ ต้องขอสัมภาษณ์พี่อิงกับพี่บีก่อนนะครับผม
ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับการแข่งขันระหว่างเชฟกระทะเหล็กจาก2ประเทศ ซึ่งวันนี้เราได้สุดยอดเชฟอย่างเชฟเชนมาปะทะกับเชฟชุมพลของเราครับ
ก็ต้องตอบว่าตื่นเต้นอีกแล้วครับเพราะทุกครั้งที่เชฟฝีมือขั้นเทพมาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องมีลีลา
ครับ
มีขั้นตอนเทคนิคอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมายครับ
ครับพี่บีครับ
ผมถือว่าเป็นเกียรติครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่มีเชฟระดับปรมาจารย์ เข้ามา ประมือกับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย ซึ่งผมถือว่าครั้งนี้เป็นกำไรให้กับคนดูครับ
ครับผมขอบคุณพี่บีกับพี่อิงมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอถามเชฟเชนครับผมว่าเชฟเชนมั่นใจมากน้อยแค่ไหนกับการแข่งขันในวันนี้
うん、頑張ります。
พยายามเต็มที่ครับ
一生懸命やる。
โอ้
พยายามเต็มที่เลย
นะไป คำถามสุดท้ายครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมที่กำลังรอชมแมตช์นัดสำคัญศึกแห่งศักดิ์ศรีในวันนี้ครับ
あのね、美味しい料理作るから、パフォーマンス見てください。
นะครับเขาจะพยายามทำอาหารให้อร่อยให้เต็มฝีมือนะครับนอกจากนี้ช่วยชมการแสดงของเขาด้วยและกันสนุกแน่นอน
ขอเสียงปรบมือให้กับเชฟเชนครับ และอย่างที่บอกนะครับวันนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่างเชฟเชนกับเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยเชฟชุมพลครับ
และเขาผู้นี้คือเชฟกระทะเหล็กจาก Kitchen Stadium เวทีการแข่งขันทำอาหารระดับประเทศที่พร้อมจะต้อนรับผู้ท้าชิงทุกคน เชฟกระทะเหล็กอาหารไทย เชฟชุมพล เชฟชุมพล สุดยอดเชฟกระทะเหล็กอาหารไทย สุดยอดเชฟผู้สร้างสิ่งประดิษฐ์ลงบนจานอาหารในสไตล์ไทยแท้ๆ กับตำแหน่งเลขาธิการสมาคมเชฟแห่งประเทศไทย ผู้กระตุ้นวงการอาหารไทยในปัจจุบัน และผู้สอนการทำอาหารไทยในต่างแดนกว่า 30 ประเทศ จากจุดเริ่มต้นโขลกพริกตำกระเทียมหยิบจับในครัวช่วยร้านอาหารตั้งแต่เล็กซึมซับความเป็นอาหารไทยใช้ประสบการณ์พัฒนาความสามารถลองชิมและสังเกตอาหารไทยหลากหลายเพื่อหาเคล็ดลับมาใช้สร้างสรรค์เมนูเฉพาะตัวและนี่แหละครับเชฟชุมพลสุดยอดเชฟกระทะเหล็กพ่อครัวใหญ่เจ้าแห่งสูตรอาหารไทยและในสัปดาห์นี้ท่านประธานก็ได้เกิดจุดประกายความคิดขึ้นมาว่าผมจำได้ว่าเมื่อครั้งที่ผมได้ไปเยือนดินแดนแห่งวัฒนธรรมการกินอาหารชั้นสูงผมได้พบกับวัตถุดิบชนิดหนึ่งที่นิยมนำมาทำเป็นอาหารชั้นเลิศซึ่งเป็นวัตถุดิบที่อุดมไปด้วยโปรตีนไขมันและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและในวันนี้ผมอยากให้เชฟทั้งสองได้เนรมิตวัตถุดิบชนิดนี้ให้ออกมาเป็นเมนูชั้นเลิศให้ได้ลิ้มลองดูบ้าง
เชฟเชน ผมขอขอบคุณ ที่คุณให้เกียรติมาณ Kitchen Stadium แห่งนี้ เชฟเชน คุณมีอะไรจะแนะนำกับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยไหม
お互い頑張りましょう。
เชฟชุมพล คุณมีอะไรจะบอกกับเชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่น เชฟเชนไหม
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ทำการแข่งขันกับเชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่นอย่างเชฟเชน และในวันนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อศักดิ์ศรีของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ ห่าน
สำหรับโจทย์ในวันนี้ก็คือห่าน วัตถุดิบที่มีไขมันต่ำและมีโปรตีนสูง ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่นิยมนำไปปรุงอาหารหลากหลายประเภท และในวันนี้เชฟทั้งสองจะเนรมิตวัตถุดิบห่านออกมาได้พิเศษขนาดไหนกับการท้าชิงแมตช์พิเศษระหว่างเชฟเชน เชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่น และเชฟชุมพล เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย กับเวทีการแข่งขันประชันฝีมือทางด้านอาหารอันน่าตื่นเต้นกำลังรอคุณผู้ชมอยู่ครับ การแข่งขันใน Kitchen Stadium เชฟจะต้องสร้างสรรค์อาหารจานพิเศษ 4 เมนู โดยมีเกณฑ์การให้คะแนนคือ 1. ด้านรสชาติความอร่อย 2. ด้านความคิดสร้างสรรค์ และการตกแต่งจานให้สวยงาม 3. การดึงรสชาติของวัตถุดิบหลักมานำเสนอได้อย่างครบถ้วน
การแข่งขัน จะเริ่มต้นณบัดนี้อาเรคูซิน
อ่า
สนุก ต้องถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นแมตช์สุดยอดอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเพราะวันนี้เป็นการกลับมาของหนึ่ง
อ๋อ ครับ
เชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้เชฟเชนเคนิชินะครับคราวที่แล้วเชฟซาไกมา
ครับ ครับ
ฮะ
คราวนี้นะครับผมเป็นเชฟกระทะเหล็กอาหารจีนเสฉวนเชฟเชนเคนิชิครับมาประชันฝีมือกับเชฟชุมพลเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยซึ่งถ้าสังเกตวันนี้อาหารนี่เราข้ามสัญชาตินะ
ครับ ครับ ฮ่า
คือเราไม่ได้แข่งกันที่สัญชาติอาหารวันนี้เราแข่งกันที่วัตถุดิบแล้วก็ความสร้างสรรค์และก็ความอร่อยล้วนๆนะครับซึ่งวันนี้วัตถุดิบหลักของเราที่ได้มาก็คือ
เชฟญี่ปุ่นไปทำอาหารจีน
ห่าน
ห่านนั่นเอง
ใช่ครับมา
ครับ แต่ผมมองนะคุณชาคริตยังไงก็ตาม
ครับ ครับ
วัตถุดิบก็เข้าทางเชฟญี่ปุ่นมากกว่าเชฟชุมพล เพราะว่าห่านเนี่ย
อ๋อ
คนจีนกินมานานแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ห่านนี่ก็อย่างที่บอกนะก็คงจะเหมือนเป็ดนะครับนะแค่เป็ดแต่ว่าเนื้อจะแน่นกว่า
ครับ ตัวจะใหญ่กว่านะครับ
ตัวใหญ่กว่า
และ
และเนี่ยส่วนสำคัญของห่านอยู่ตรงนี้นะ
ต่อมฮะ
อันเนี้ยฮะ
ครับ
คืออะไรคะ
บั้นท้ายมันเนี่ยคุณอ้อม
บั้นท้าย
ค่ะ
อร่อยมากนะไม่ใช่ไม่อร่อย
อร่อยมากใช่ไหมฮะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีต่อมสาบใช่ไหมฮะ
นั่นน่ะอันนั้นเอาออกซะ
ครับผม ตอนนี้นะครับที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นะครับเป็นการ
โอ้
ทำห่านนะครับผมการแล่ห่านของเชฟเชน
ชำแหละ ฮะ
ครับ
เชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่นนะครับ
แล้วนี่เอาเครื่องในออกมาเลยฮะ
นี่ครับดูเลาะออกมาทีเดียวก็ดึงไส้ดึงทุกอย่างออก
นี่กำลังหยิบมานี่น่าจะเป็น
ดีแตก
ดีมันแตกไปแล้วต้องไปล้าง
ดีแตกแล้วมันจะขมไหมคะ
ก็เขาต้องล้างเลยฮะ
ครับ
ครับ
ต้องรีบเนี่ยเด็กเขียวๆนี่คือดีมัน
ต้องล้างออกนะครับ
เพราะมันเหมือนจะขม
ธรรมดาแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยมีโอกาสเห็นห่านแบบว่าสดๆแบบนี้นะครับ
ใช่ฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นนี่ก็จะไปพะโล้มาแล้ว
<laughs> ห่านพะโล้
อะไรมาแล้วนะครับผมที่นิยมทานกันในบ้าน
ห่านย่าง
นี่ตับนะฮะ
เรา
ตับห่าน
แต่ตับ
ตับ
ค่ะ
ไม่ใช่โฟกรานะฮะอัน
ห่าน
โอ้โห
นี้เป็นตับธรรมดา
ตับห่านธรรมดา
ตับใหญ่มาก
ใหญ่ฮะ
อ๋อไม่ใช่โฟกาเหรอคะอย่าง
เลยนะครับ
ไม่ใช่ถ้าเพราะโฟกรามันคือตับมันของห่านขุน
ครับ
อันนี้มันห่านที่ไม่ได้ขุนฮะ
อ๋ออันนี้ปกติ
ครับผมตอนนี้มาที่เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยนะครับผมก็กำลังสับคอสับขาสับปีก
ฮะ
ครับ
นะครับ ของห่านอยู่นะฮะ
สับตรงขาออก
กางขา จริงๆแล้วเนี่ยตับห่านตับเป็ดธรรมดาเนี่ยเขาก็นิยมทานกัน
อร่อยฮะ
อร่อยครับคือถ้าเกิดในอาหารจีนเนี่ยมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับในจะไปพะโล้หรือ
ครับ ฮะ
ใช
ว่าในอะไรแบบนี้แต่ว่าฝรั่งเขาก็ใช้นะครับผมบางทีไม่ต้องถึงเป็นโฟกรา
่ ครับ
เขาก็ใช้ตับพวกนี้เหมือนกันเอาไปทอดไปชุบแป้งทอดกินกับทำกับสลัดก็อร่อยนะครับผมหลายอย่างอยู่เหมือน
เขาใช้เป็นยังไงคะ อ๋อ
แต่ว่ามันหายากฮะเพราะตัวหนึ่งมันมีอยู่
กัน ใช่ครับ
นิดเดียว
คู่หนึ่งแล้วก็มัน
นิดเดียว
ครับ
จะมียวงที่ใหญ่
ครับ
ครับ
อันเล็กอันเท่านั้นเอง
ใช่ครับ เชฟเชนนะครับผมเชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่นนะครับผมต้องถือว่าเป็นสุดยอดเชฟอาหารจีนเสฉวนคนหนึ่งเลยนะครับผม
ใช่ครับ
ได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารจีนจากคุณพ่อของเขาเองเลยเพราะพ่อของเขานี่เรียกว่าเป็นเจ้าพ่ออาหารจีนเสฉวนครับ
ใช่ครับ ครับวันนี้นะครับเป็นห่านภายในประเทศไทยนะครับเลี้ยงดูโดยเกษตรกรไทยนำมา
ครับ
ฮะ
ทั้งหมด15ตัวน้ำหนักตัวประมาณ3กิโลกรัมต่อตัวนะครับรวมแล้ว45กิโลกรัม
ครับ
อ่า
ครับ
กิโลกรัมละ400บาทรวมแล้ว
ฮะ
18,000 บาทครับ
โอ
18,000 บาทคราวนี้ทางเชฟกระทะเหล็ก
้
นี่คือส่วนที่เหนียวที่สุด
ประเทศไทยครับเอาขาห่าน
อันนี้อร่อย
ครับ
มาเผาไฟ
นะคะ
อร่อยฮะ
นะครับ
ถ้าเอาไปอบหม้อดินเป็นวุ้นเส้นนะ
ต้องนั่นต้องไปตุ๋นก่อนเนาะ
ครับ วันนี้นี่ต้องน่าสนใจ
อร่อย
ว่าเชฟชุมพลเนี่ยเขาจะทำอาหารออกมาเป็นยังไงเพราะว่า
ครับ
ในเมนูอาหารไทยเนี่ยอาหารเนี่ยไม่มีเลยนะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีแสดงว่าจะต้องทำอะไรที่ออกมาแบบว่าเป็นการดัดแปลงหรือเป็นฟิวชั่น
เป็นจีนนะ
แต่บังเอิญนี่ใช้เครื่องไทยนะฮะนะเท่าที่เห็นนะ
นั่นเอง ครับใช้เครื่องไทยครับ
โอ้เต็มไปหมดเลย
เอาสมุนไพรไทยเนี่ยลงไปต้มนะมีตะไคร้ที่เห็นเนี่ย
ครับ มีตะไคร้กระเทียมมาเป็นหัวเลยนะครับ
กระเทียม
ฮะแล้วก็มีอะไรมี
ครับ
มีข่านะฮะนะครับผม
ข่า ฮะ
อ่า
ตอนนี้กลับมาที่เชฟเชนครับเชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่น
อันนี้เอาเนื้อ
นี่เอาแล่เนื้อมาแล้วฮะแล่เนื้อห่านออกมาไม่เอาหนังด้วย
ฮะ ใช่
อันนี้เข้าใจว่าเป็นหน้าอกใช่ไหมครับ
หน้าอกน่าจะเป็น
ครับฮะ
ครับ
อกครับ
ครับ
อกห่านไม่เอาหนังนะครับธรรมดาหนังห่านนี่อร่อยมากนะ
อร่อยฮะ
อร่อยหอม
ผมชอบมาก
แม้หนังห่านเนี่ยเป็นเสน่ห์ของสัตว์ปีกเลยนะฮะ
มัน
ครับผม
และอย่างหนึ่งผมถือว่าห่านเนี่ยเป็นสัตว์ปีกที่อร่อยที่สุด
ครับ
ครับผมตอนนี้มาที่เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยแล้วตอนนี้เท่าที่เห็นนี่แกแยกนะครับมีส่วนขามาแล้วนะฮะที่ไปเผาไฟเมื่อกี้นี้ก็เอามาลงในกระทะนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้หั่นส่วนปีกแยกออกมาแล้วเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ตัวยังไม่ได้ทำอะไรกับตัวเลยนะครับตอนนี้
นี่แปลว่าต้องการทำเหมือนกับน้ำร้อนน้ำซุปนะฮะคือเอาสมุนไพรลงไปดับสาบของห่านนั่นเอง
ครับ ครับ เนี่ยฮะ
คุณจะคิดครับตอนนี้นะครับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยนะครับได้นำเอาขาของห่านเนี่ยนะครับไปย่างเพื่อให้หอมนะครับมีกลิ่นของ
ครับผม
smoke แล้วก็ต้มรวมไปกับเครื่องสมุนไพรนะครับซึ่งมีข่าตะไคร้หอมแดงนะครับในเมนูต้มข่าคาปูชิโน่ครับ
ต้มข่าจริงๆฮะ
นั่นไงต้องทานจริงด้วย
ต้มข่า
นะ
ต้มข่า
ใส่
ต้มข่า
จริงๆ
มีดผ่า
แล้วทำไมคาปูชิโน่อะคะ
คาปูชิโน่น่าจะใช้เครื่องอัด
คาปูชิโน่แปลว่าใส่นมไม่ใส่นมก็ครีม
ใช่
ให้เป็นครีมครีม
อัน
แล้ว
อะไร
นั้นเอง
อาจจะมีเอสพูมาอัด
อย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
มาแบบว่าเป็นฟองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวต้องดู
เออไม่เลวนะ
นี่ลีลาของเชฟเชนนะครับ
ใช้ปังตอแบบจีนนะครับ
แต่ว่าเขาใช้มีดอีกด้านหนึ่ง
แล้วใช้
ฮะ
นะ
ด้านทู่ด้วยนะ
ด้านทู่ฮะเพราะว่ามันจะทำให้ไม่ขาดเลยมัน
เพราะอะไรคะ
ครับ
จะทำให้เหมือนกับเนื้อเนี่ยนุ่มขึ้น
อ๋อคล้ายๆนวดเนื้อแต่อันนี้กลับมาใช้มีดด้านคม
ฮะ ฮะ
แล้ว
ฮะ
แล้วนะคะ
ค่อยเอาด้าน
ใช้ด้านโน้นก่อนใช้ด้านสันซะก่อน
อ๋อ ครับด้านสันก่อนให้เป็นแพรให้เป็นแพรก่อน
ฮะให้มันคลี่ออกไป
เหมือนฝรั่งใช้ค้อนทุบ
คลี่ก่อน
ครับ
อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
สัญลักษณ์ของเชฟเชนนี่เขาถือปังตอใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อเหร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 อ
<laughs> เวลาออกอากาศอะสมัยก่อนใน
ครับผม
อ๋อ
รายการ
หน้าแกไม่เปลี่ยนนะฮะ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเลย
อายุไม่ใช่น้อยแล้วนะยังกระฉับกระเฉงอยู่เลย
ฮะ
เอาละครับเชฟจุมพลขาดไม่ได้ครับกับโครก
อยู่มาทางเชฟชุมพลครับขาดไม่ได้ครับครกและเครื่องแกง
เครื่องแกงสดฮะ
โอ้โห
นะฮะ
ของเอกลักษณ์ของแท้
แต่ อันนี้เหมือนจะทำน้ำจิ้มหรือเครื่องแกงเขียวหวานหรือเปล่าเครื่องแกง
เครื่องแกงเขียวหวานฮะ
ครับ
เขียวหวานไม่ใช่พริกเขียว
เครื่องแกงเขียวหวานนะเพราะว่าใส่พริกขี้หนู
ใช่
ใช่ครับเพราะพริกเขียว
ใส่กะปิลงไปมีกระเทียม
ฮะ
นั่นนะฮะเครื่องแกงเขียวหวานเนี่ยแล้วแกใช้สดๆเลยนะไม่ใช่เครื่องแกงสำเร็จด้วยนะฮะ
ใช่ แล้วเท่าที่ดูนี่ยังไม่มีพริกชี้ฟ้าเลย
เนี่ยใส่พริก
ใส่ผิว
นะฮะมีพริก
ใส่ผิวมะกรูด
มะกรูด
ขี้หนูอย่างเดียวเลยผิวมะกรูดลงไป
อันนี้แน่นอนครับเครื่องแกง เขียวหวานนะ
แกทำสดเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้หอมแน่ครับเพราะทำสด
ครับ ตอนนี้กลับมาที่เชฟเชนนะครับนะนี่ใส่เหล้าจีนแล้ว
นี่ อ่า
เหล้าจีนนะ
เหล้าจีนค่ะ
ต้องมีเหล้าจีนด้วยนะครับ
ครับผมเมื่อสักครู่ใส่อะไรเข้าไปครับ
เหมือนน้ำสต๊อกอะไรนะครับอย่างนั้นนะครับ
ฮะ ไม่ได้ทันดูเลยเหมือน น้ำซุปเหรอฮะ
น้ำซุปฮะน้ำสต๊อกถูก
น้ำซุปน้ำสต๊อก
น้ำสต๊อก
ต้องฮะ
คุณจะคิดครับตอนนี้นะครับเชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่นนะครับได้นำเอาเนื้อสันของห่านเนี่ยนะครับมาบดจนมีความเหนียวนะครับโดยใช้สันมีดอย่างที่เราเห็นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วใส่วัตถุดิบที่เตรียมไว้นะครับมีเหล้าจีนนะครับลงไปนะครับใช้มือคนทำให้มันเหนียวนะครับในเมนูซุปห่านละครับ
ใช่ไหมฮะ ครับผม ซุปอาหารนะครับ
ซุปห่านอ๋อมีหน้าถึงใส่น้ำซุปลงไปด้วยใช่ไหมครับ
เอาละครับตอนนี้มาทางเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
เห็นมีฟักทองญี่ปุ่นอยู่ข้างๆครกนะฮะ
ในครกนี่เป็นเครื่องแกง
โอ้โห
โอ้โห
เป่าฮื้อครับ
ของแพง
เป่า
เป่าฮื้อครับ
ของแพง
แกออกของหนักนะฮะ
และชิ้นเบ้อเริ่มเลย
กรรมการอยากกินแต่เป่าฮื้อแล้วบอกอ้าวไม่เห็นมีรสชาติวัตถุดิบเลยไม่ได้นะ
เออ
ไม่ได้นะครับผม
เราไม่ยอมนะครับ
ฮะยังไงวันนี้เป่าฮื้อก็ห้ามเด่นกว่าห่าน
ใส่ ครับ
นะครับผมเราวัดกันที่รสชาติของห่านนะครับ
ครับ
โอเคโอเคค่ะ
ครับวันนี้นะ commentator ของเรานะครับผมท่านแรกพี่อิงครับ
สวัสดีครับ
ท่านที่สองนะสาวสวยครับคุณอ้อมพิยดา
สวัสดีค่ะ
และท่านสุดท้ายครับผมพี่บีอนันต์โรจน์
สวัสดีครับ
มาที่ผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
เอาเครื่องในออกมา
นี่ออกมาโอ้โห
นี่ใหญ่มากนะหัวใจมันหรือเปล่าฮะ
ต่อ
ครับเหมือนหัวใจเลยครับอันนี้
หัวใจค่ะ
นะฮะ
ใหญ่ครับใหญ่
แล้วมีหักไขมันที่หุ้มเห็นไหมฮะอันเนี้ย
ครับ ฮะ
ใช่
นี่แหละครับคือตัวหอมที่สุด
โอ
ครับ
้
ถ้าเลาะออกมานะแล้วเอาไปเจียวนะครับจะได้น้ำมันสีขาวปนเหลืองที่หอมมากแล้วเอามาใช้ทอดห่าน
โอ้โห
อ
อีกทีนึง
ครับ
โอ้โห
ืม
พี่บีครับอย่าพูดครับ
พี่บีพูดซะแบบว่า
นี่ครับดูวิธีนี่ดูวิธีล็อกครับผมชำนาญนะครับเนี่ยฮะ
นี่เขา เลาะแบบว่า
นี่ครับ
นี่เลาะแบบฝรั่ง
ครับ
ฮะไม่ทำแบบจีนเพราะแบบจีนเขาสับผ่ากลางก่อน
ครับ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
เนื้อเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
เยอะฮะนี่
เดี๋ยวครับ
เลี้ยงบ้านเราก็ไม่ธรรมดานะคะ
บ้านเราก็ตัว3 กิโลกว่านี่ถ้าเกิดเป็นห่านฝรั่งเนี่ยตัว 8-9 กิโลนี่จะบึ้มกว่านี้3 เท่าเลยนะฮะ
ใช่
ตอนนี้กลับมาที่เชฟเชนนะครับเชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่น
แล้วก็นี่ใส่ฮะซวงเจียหรือเปล่าพริก
อะไรคะ
อะไรเอ่ย
หอมใช่ไหมฮะ
พริกหอม
เป็นอะไรที่คั่วแล้ว
อ๋อไม่ใช่แฮมยูนาน
ไม่ใช่
แฮมอยู่นานครับ
สับฮะ
แฮม
อ๋อ
ผมแล้วก็
แล้วก็ผัก
โอ้โห
มีผักกาดมีเห็ดมีหัว
ม
โอ้โ
ไชเท้ามีแครอท
ีกระหน่ำ
ห
มีไชโป๊
ลงมาเลยฮะ
ตายละน่าทาน
ครับ
นะครับใส่เข้าไป
มาก
สารพัดสี
โอ้นี่ทำลักษณะเหมือน
ครับผม
ครับ
จะเอาไปยัดไส้อะไรสักอย่างหนึ่ง
เหมือนทำซุปเสฉวนอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเหมือนทำซุปห่านแต่ว่าไปยัดในพวกแตงหรือว่าใน
ฮะ เป็นไปได้นะฮะ
ฟักอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
แสดงว่าอาหารจีนในประเทศญี่ปุ่นก็ใส่
แม่ เนี่ย
นะน้ำตาลนิดหน่อย
แหนมยูนนานเหมือนกัน ฮะ
คุณชาคิดครับ
ครับ
ในโบลของเชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อสักครู่นี้มีเนื้อสันในนะครับของห่านนะครับที่บดนะครับละเอียดใส่ลงไปนะครับยังมีการหั่นผักกาดขาวเยื่อไผ่มันมือเสือแครอทเห็ดหอมสดขาหมูตากแห้งหอยเชลล์อบแห้งแล้วก็ต้นกุ้ยช่ายใส่ลงไปด้วยในเมนูซุปห่านแล้วครับ
เขาทำเป็นซุปอ๋อแบับซุปเสฉวนซุป
คร บอ๋อ ครับ
ข้นๆนะฮะ
อ๋อแบบนั้นนะครับผมเอาละครับตอนนี้มาทางเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับเอาห่านลงไปทอดนะครับน่าจะเป็นส่วนปีก
โอ้โหน้ำมันร้อนๆท่วมๆนะ
ครับผม
หอกลิ่นหอมมาถึงนี่เลยนะครับเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
<laughs> หิว
กลิ่นหอมจริงๆ
เอ้ย
หอมมาก
กลิ่นมา
กลิ่นมาเลยครับ
เหลือเวลาอีก45 นาที
เหลือเวลา 45 นาทีนะครับผมผ่านไป
โอ้
ไวจัง
แล้ว 15 นาที
ไวมาก
เร็วจริงๆ
ครับผม
ย่าง
วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นแมตช์สำคัญระดับโลกของวงการเชฟเลยนะครับเพราะวันนี้เราได้เชฟกระทะเหล็กจาก2ประเทศมาประชันฝีมือทางด้านอาหารกันนะครับณ
ครับ ครับ
Kitchen Stadium แห่งนี้
ฮะ
ซึ่งได้แก่เชฟกระทะเหล็กอาหารจีนเสฉวนเชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่นเชฟเชนเคนนิชิกับเชฟชุมพลเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
มานะครับ
ตอนนี้นะครับผมมาทางเชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ผัดทอดอะไรคะ
เอากระทะเหล็กคั่ว
หิวนี่กลิ่นมันมาครับคุณผู้ชมกลิ่นมาหอมมาก <laughs> นี
โอ้ใส่เหล้า
่
เราจีน
โรยลงไปฮะให้ไฟลุก
เหล้าจีนชัวร์
ฮะ
ดูครับ
โอ้โหดู
นี่ดูลีลาแก
นี่
ฝีมือขั้นเทพเก๋ามาก
นี่นี่
ใช่ครับสมแล้วนะครับกับการที่ดำรงตำแหน่งเชฟกระทะเหล็กญี่ปุ่นที่ยาวนานที่สุด
จีน
92 ครั้งใช่ไหมครับ
ใช่มีการแข่งขันถึง 92 ครั้งครับชนะ
ครับ
62 ชนะติดกันถึง 17 ครั้ง
ทางด้านสุดยอดเชฟกระทะเหล็กประเทศญี่ปุ่น ระดับปรมาจารย์อาหารจีนเสฉวน ก็เริ่มรังสรรค์สุดยอดเมนูออกมา เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นหนึ่งทางด้านอาหารให้เห็นกันบ้างแล้ว แต่อาหารของเชฟท่านใดจะตอบโจทย์ได้ดีกว่ากัน ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ